รู้ไหมใครสูงกว่ากันและเขาว่ากันว่ามีแค่ 8%เท่านั้นที่สามารถตอบถูกหมด เพราะคลิปนี้คุณต้องใช้เซนส์เรื่องฟุตบอลและประสบการณ์การดูบอลที่มองแวบเดียวเลยรู้เลยว่าใครสูงกว่ากันไม่ต้องรอช้าไปดู มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับผมเมสันเมาส์กับเอ็มบัปเป้ A หรือ B ใครสูงกว่ากันกดหยุดคลิปแล้วพิมพ์มาจ้าแต่ยังไม่ต้องส่งคำตอบนะพิมพ์เฉยๆนะเดี๋ยวค่อยส่งทีเดียว ก็มาต่อที่คู่ที่2นะครับผม DKR หรือพ่อหมีอลิสันเบเกอร์ A หรือ B กดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบมาจ้ะแล้วมาต่อที่คู่ที่3นะครับผมบังโมหรือวินิซิอุสจูเนียร์ A หรือ B กดหยุดคลิปแล้วพิมพ์คำตอบมานะแต่ยังไม่ต้องส่งนะจ้ายากนะข้อนี้และคู่ที่4ยิงปราบเซียนนะครับผมเฟเดริโกบันเบเดกับซอนฮึงมินนะครับ A หรือ B กดหยุดคลิปแล้วพิมพ์มานะ A B และคู่สุดท้ายของวันนี้บรูโน่หรือเดอะบรอย A หรือ B ใครสูงกว่ากันกดหยุดคลิปแล้วพิมพ์มาเรียบร้อยครบ 5 คู่แล้วนะครับผมคุณคงมีคำตอบที่พิมพ์ค้างอยู่ใช่ไหมตอนนี้แหละกดส่งได้เลยจ้าส่งเลยนะอย่าโกงนะส่งเลย และทุกคนครับเหมือนเดิมครับเฉลยอยู่ท้ายคลิปนะครับผมและผมหวังว่าจะได้เห็น1ใน 8%ที่ตอบถูกหมดนะ แต่ผมต้องขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมและนี่คือผู้ติดตามผม 5 คนล่าสุดในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆยินดีต้อนรับนะจ๊ะและผมจะเอาผู้ติดตามที่น่ารักของผมขึ้นมาโชว์อยู่เรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดแล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะจะได้เป็นกำลังใจเนาะและผมหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับผมและไม่ต้องกลัวทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านเสมอมีอะไรเพิ่มเติมยังไงได้คอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม ตามหา 8% ที่เก่งจริง ไปดูเฉลยจ้ะ